อ้าวสวัสดีครับ เช้านี้มา ยามหนู กลางทุ่งนานะครับ ป่าข้าวเขียวขจีเลยข้างนี้เหลือง ผมจ่าเริงนะครับ จะมา พายามหนูนะครับ กลางทุ่งนานี่หมายเป้าหมายเรา นี่คือกับบ่วงเราอ้าวมีหนูติดด้วยนะครับ สักครู่สักครู่เดี๋ยวผมจะนี่เห็นไหมเห็นไหมดินไหมเห็นไหมติดบ่วงเราแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ หนูโอ้โหกระโดดต่อสู้ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ โอกาสจะโดนเขมือบนิ้ว ตัวนางๆนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะดำเนินการ ส่งมัน นี่ออกมาแล้วครับ เป็นหนูขนาดเคืองๆนี่แหละครับ สวยตัวกำลังสวยครับนางๆนี่เขาเรียกสามตัวร้อยนะครับไม่ใช่สี่คูณร้อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมจ่าเริงครับจ่าเริงหนูนาครับ <laughs> สวัสดีครับ